แต่แค่ว่าแฟนคลับเก่า แต่ผมว่า
ไหนอะมีใครเข้ามาบ้าง ไม่มีเลย
แล้วทำไมมีคนฟังออยโมออย
หืม มีหนึ่งคนแล้ว ใครอะ ฮัลโหลหกสิบเอ็ดคน ไมตี้มาค่ะ
นั่งอยู่
เดี๋ยวจะไปทำงานต่อค่ะ มาคุยงานต่อ เดี๋ยวไปคุยงานต่อ กินข้าวก่อน
ขออนุญาตเติมน้ำ
ก็
เติมน้ำชา
วันนี้ก็ไป เอ่อบริจาคเลือดมานะคะ ก็งานบริจาคเลือดค่ะ แต่ว่า แต่ว่าก็ไม่ได้บริจาคนะคะ เพราะว่าไม่สบายอยู่แล้วก็กินกินกินยา ก็นอนน้อยค่ะ แต่น้ำหนักถึงแล้ว <laughs> หลังจากที่น้ำหนักไม่เคยถึง ก็ถึงแล้วค่ะ ดีดีนะคะ มาจอยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ อุ่นนะคะ
เพราะว่าแบบมันต้องเขียนว่าอะไรวะถึงจะเป็น ชื่อตัว
สวัสดีค่ะ คิดถึงเหมือนกันก็เลยมาไลฟ์ ไม่ได้ไลฟ์นานมาก
เสือทวิตเตอร์เก้าเก้าอี้ทานข้าวเด็ก เพจเก้าอี้ทานข้าวเด็ก
ไลฟ์ตอนกินข้าวตลอดเลยหลายแบบหลายรอบแล้วอะ หนูอยู่ที่เดิมกับไมตี้ ทำไมทำไมอยู่ที่เดิม รอถ่ายรูปกับน้องต่อเหรอคะ หรือบริจาคเลือดกันต่อ <laughs> รักฝุ่น สวัสดีค่ะ
คือชอบดูพูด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  จิตล้าง
กลางวันนี้กินข้าวกันยังคะ
ที่เมื่อกี้พี่พูดว่ายืนถือเนี่ย ยี่สิบ
ตาโตโตใช่ค่ะวันนี้แบบ พี่หัวแต่งหน้าให้ตาโตมาก น่ารักจังเลยค่ะ โอ้ยน้องดีดีชมด้วยขอบคุณมากนะคะ น้องดีดี อยากเห็นชมหน้าน้องดีดีไหมคะ <laughs> หน้าหมาทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
เขารู้หมดเลยเขารู้หมดเลยว่าเม้นอยู่
<laughs> เกลียดฝุ่นเหรอคะ ไม่เกลียดก้าวใช่ไหม ก็ ตอบไลน์ด้วย ใครอ่ะ
ไม่รู้ ใครก็ไม่รู้
<laughs> น่าจะไม่ใช่ไลน์เก้า จริงๆ ตาโตเพราะมันเป็นมุมกดค่ะ อย่างนี้จะเป็นแบบ ตี เลี้ยงข้าวหน่อยแล้วล่ะไมตี้ ทานข้าวด้วยนะคะตอนกลางวันนี้นะคะ
พี่ซีเมนต์เร็ว
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะแบบทุกคนบอกว่าให้ก้าวไลฟ์แบบก้าวไม่ได้ไลฟ์นานมากแล้วเราก็แบบว่า เออ ร้องเพลงให้ฟังเหรอคะ <laughs> ร้องเพลงให้ฟังเหรอไม่กล้าร้องอะต้องมีมีคนร้อง มีคนร้องด้วยเนี่ย
ไม่เอาไม่ฟัง
ร้องให้ฟังหน่อยค่ะดีดี
ร้องค่ะร้องเหงาเหงาให้ฟังหน่อย
เหงาเงาอะค่ะเมื่อวานไปดูพี่อิงมาค่ะที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็เป็นแฟนคลับพี่อิงนะคะ ฝุ่นท้องเปล่าต้องลองดูนะคะว่าฝุ่นจะท้องไหม
ค่ะ ท้องเสียค่ะฝุ่น
ท้อง <laughs> ท้องเสียฝุ่นท้องเสียค่ะ อยากให้รีวิวแต่งหน้าเหรอคะ มีอะไรจะคุยด้วยไหมอ่ะไม่รู้จะพูดอะไรเลยแบบทุกคนแบบว่า เอาเงิน เอาเงินเปเจ๊หมดแล้วเลยไม่มีตังค์
นั่นสิ
อาหารมาแล้ว
ขออนุญาตจุดไฟ
มาแล้ว
พี่กินกิน
ขนตาใช่ค่ะขนตาดีมากนะคะ แอบเห็นพี่หัวใช้เอ่มอะไรอ่ะ ขนตาเหมยลินดาเบอร์สิบเอ็ด
คุยไปคุยไป
เที่ยงแล้วกินข้าวไหนดีคะคิดไม่ออกน้องดีดี้คะคุณกินอยู่ค่ะ
คราวหลังคิดร้านด้วยนะคะ
เอาเขาถามว่าดี้อยู่ไหนเขาจะจีบ
ใคร
คนนี้โสดไหมคะ
โสดค่ะ โสดได้บางวัน
โสดได้บางวัน อืมเฮ้ยหมู
อันนี้
อ่ะ
ใส่ไข่ลงไปแล้วอะ
เออไม่ไรเนี่ยใส่ไข่กินไข่
เอออันนั้นยังไม่ใส่ไข่
ขนตาขนตาของเหมยลินดาเบอร์สิบเอ็ดใช่ปะเห็นพี่หัวใช้อยู่ สวยมากแต่ว่าพี่หัวแต่งตาก้าวสวยมากเพราะปกติแบบ ถ้าแต่งเองตาจะแบบเล็กมากกรีดอายไลเนอร์แบบว่า เล็กไม่ค่อยได้เอ้ยใหญ่ไม่ค่อยได้ถ้าแบบ กรีดกรีดใหญ่ไปเส้นใหญ่ไปก็จะแบบว่าตาเล็กเลย
ลูกค้าคะอันนี้เดี๋ยวเป็นบัตรลดส่วนลดนะคะ
ลิปเนี่ย
ให้กับทางลูกค้าได้ใช้
ค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ว่าเมื่อกี้ลูกค้าเจอสิ่งแปลกปลอม
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะ
ค่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะทุกคน <laughs>
ตกใจเลย
ไหนอะลิปเนี่ยบอกไม่ได้จริงๆว่าเป็นของอะไรเพราะว่า
เพราะว่าปกติใช้บันไดเลื่อน
เพราะว่า <laughs> เพราะปกติใช้บันไดเลื่อนไม่ใช่ <laughs> คืออะไร ไม่คือ
เป็นผัก
กินได้ผม
ลิปเนี่ยพี่หัวผสมเยอะมาก
รับเค เอฟ ซีก็ได้
มองไม่ทันว่าของอะไรผสมเยอะมากจริง
เรื่องมัน
คือคือเหรอ
เราบอกไม่ได้จริงๆเราก็ไปติดตามในเพจพี่หัวได้นะคะโฮลี่หัวนะคะใน
แม่งหมดบอกเกลือเกลือ
ไอ จี นะคะ
ใช้หมดมัน
หรอ
ขอบคุณค่ะ
มันเป็นแผนที่เราไปกินต่อใช่ป่ะ
สวยมากๆน้องก้าวจิรายุ
ไม่หมดของคนอื่นก็
พกมาพกมาเป็นกล่อง แปะแปะแปะ
นี่คือเมนูที่ก้าวกินวันนี้นะคะกินอะไรที่ง่ายๆและเร็วๆนี่ อืม สวยมากๆเห็นไกลๆขอบคุณค่ะ เห็นไกลๆนะใกล้ๆไม่ได้ <laughs> อร่อยไหมคะ
ยังไม่ได้กินกำลัง รอไข่สุกอยู่
ใช่ค่ะมากับเพื่อนค่ะ ที่ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก้าวเป็นสิ่งแปลกปลอม ไม่ใช่เขาไม่ได้พูดอย่างนี้ พอดีเมื่อกี้เอ่อกินอาหารอยู่ค่ะแล้วก็ มีอะไรสักอย่าง อยู่แต่ว่าไม่มีอะไร พี่เขาก็เลยมาขอโทษเฉยๆตอนนี้มีระเบิดระเทิงใช่ไหมอ่ะใช่ปะ จบแล้วเหรอ เห็นหน้าก็อิ่มแล้วก้าวอ้วนใช่ไหมหรือว่า <laughs> หน้าอิ่ม เลิกกับปืนแล้วค่อยมาคุยกัน ยังไม่ได้เป็นแฟนเลยเขาก็บอกว่าเขาไม่ใช่แฟนเรา <laughs> เออ ร้องไห้ทุก อี พี อะค่ะพูดเลย เดี๋ยวเราจะแบบแอบชะแวบไปกินข้าวแล้วเราก็ จะไปทำงานต่อแล้วแหละ ดีใจมีคนดูแบบระเบิดเถิดเทิงด้วย เราไม่ได้ดูเลยแบบ ไม่มีเวลาวันอาทิตย์ กินไรย่างไลฟ์เดี๋ยวไม่ได้กิน ขนตาสะพรึงมาก ขนตาสวยมาก และตาสวยมาก ดูกรีดกรีดยากรีดกรีดอย่างนี้เพื่อทำให้ตาโตขึ้นค่ะ นี้นี้ น้องก้าวดัดฟันที่ไหนเหรอคะ ก็เก้าเก้าเก้าดัดหลายรอบมาก <laughs> เก้าดัดแบบ เก้าดัดสี่ครั้งด้วยกัน ห้าแล้วตอนนี้ห้าแล้ว คือ ดัดครั้งแรกก็แบบดัดแบบเป็นเหล็กใช่ไหมเหมือนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ เราก็เหมือนแบบ หมอเสียดายฟัน เป็นคนจริงๆเป็นคนฟันเยอะมาก หมอเสียดายฟัน หมอก็เลยไม่ให้ถอน พอไม่ให้ถอนปุ๊บ ดัดออกมาฟันเรียงสวยแต่ฟันเยอะมาก แล้วก็ไม่สวยเลย <laughs> มันเยอะเกินไป มันดูแบบเหยินอะ ก็เลยแบบ ก็เลยตัดสินใจถอน แล้วก็ดัดอีกอีกสองปี ซึ่งเริ่มดัดตั้งแต่แบบปห้า แล้วก็ดัดอีกสองปี ก็ประมาณมหนึ่งมสองอะไรประมาณเนี้ย เสร็จปุ๊บ ดัดเสร็จสวยงาม ไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์ ก็ล้ม สุดท้ายก็คือต้องใส่ Invisalign ค่ะ ไม่ไม่ ปึ๊บ
ร้อนอ่ะ
กินไหม ไม่กินหรอ เมื่อกี้มีคนโทรเข้ามา <laughs> เมื่อกี้มีคนโทรเข้ามา แต่มันมันมันก็ไม่ดับฮะ ไปแล้ว
มีไหม
กินข้าวก่อนนะคะ
ช้อนมี
ไปแล้วนะ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ เรียกร้องมา แล้วเดี๋ยวเราจะมาเอง <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรวันนี้แบบ ไม่มีอะไรก็ ฝากดูโอนิกาทีฟด้วยนะคะ ก็ เราก็ ก็เข้าใจว่าแบบ love scene มันเยอะเนาะแต่แบบ เราก็ พยายาม save สุดๆแล้วอะอืม เราก็ดู ระเบิดเถิดเทิงด้วยช่วงนี้ก็อ๋อมีหนังด้วยค่ะ หนัง
ถือ
ฮะ
แบบ
หนังสืออะไรล่ะ <laughs> หนัง รักของเรา The Moment นะคะ ก็จะมีพี่เต้ย มีพี่โทนี่นะคะ คู่หนึ่งมีพี่กันนะคะ แล้วก็แคโอนะคะอีกคู่หนึ่งแล้วก็ก้าวคู่กับพี่พีทนะคะ เป็นเรื่องราวของนิวยอร์กนะคะ ก็ ถ่ายประมาณกุมภานี้นะคะ ก็ฝากทุกคนด้วยละกัน ระเบิดเถิดเทิงด้วย อืม อีโอเคเรียกแล้วนะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปกินกินข้าวก่อน เพราะว่า มีคนกินอร่อยกว่าเรา สวยด้วยขนาดกินยังสวยเลยคิดดูสิ คนอะไรอ่ะ นางฟ้าหรือว่าอะไรอ่ะ
ว่าไงนะ หรือ
สงสารคนดูจริงๆ โอเค
ราคาชอบไหม
อืม
ชอบชอบ
อ่ะ ขายของ จบทุกมือด้วยเดนทีน เรามี พร้อมตลอดเวลา กินข้าวเสร็จเคี้ยวเดนทีน จบทุกมือด้วยเดนทีน
อันนี้ผลิตภัณฑ์เยอะเยอะเยอะมาก
อ่ะ นี่เห็นไหมคะ ทุกคนใช้ อืม
ใช่เลยพี่ตี ของเขาด้วย
ไปแล้ว
อืมเอามา ขอตะเกียบ
ไปแล้ว ไปแล้ว
ขอตะเกียบ
อืม
ตรงนี้ตรงนี้อ่ะอ่ะ นี่ได้ค่ะ
อันนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็อร่อย แต่ว่า สไตล์แบบทุกคนแบบใครชอบอะไรหวานๆ เห็นไหมเรามีทุกอย่าง นี่เราเตรียมมา อันนี้ด้วย
อืม ไม่ใช่
มีทุกอย่าง มีทุกอย่างจริง มีหลายรส ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย